สวัสดีเพื่อนๆ อยากรู้ไหม มื้อวันนี้มีอะไรกิน อ๋อ ก็หลังจากที่แม่เกษียณแล้วไม่ได้ขายของแล้ว ให้แกพักผ่อนแล้วโอ้วัยแก72แล้ว อยากรู้ไหมว่าแกทำอะไรให้กินมาลองตามกันมา เอาเลยครับ
ขนาดแม่ทำให้กินยิ่งเริงร่าขนาดนี้เลยนะนักกาม
ก็เนี่ย
ดูสิที่เห็นนั่นคืออะไร สเต็กหมูโอ้ยกล้วยเชื่อม
ตู้ข้าวบ้านๆนะ แต่ โอ้ของกินไม่เคยขาด มีแม่นี่แหละทำให้ตลอดนะ เดี๋ยวลองดู
ที่เห็น ก็ให้จัดมาวางลงจานเอง แล้วแต่ชอบเลย
นี่แหละครับ มื้อกลางวันของผม ฝีมือแม่ครับ
ก็บางทีก็อยากให้รู้ชีวิตบ้านๆมันสุขแบบบ้านๆมันเก็บเกี่ยวได้ยังไง ก็อยากให้เพื่อนๆลองสร้างกันดูเล็กๆน้อยๆรอบตัวเนี่ยเรื่องไม่ยากเลย ยิ่งไงคนรอบตัว มีรอยยิ้มถูกอกถูกใจด้วยชีวิตยิ่งมีความสุขมากมายเกินกว่าที่จะหยิบทุกข์ไปให้ใครใครเขานะเพื่อนๆว่างั้นไหม ลองว่ากัน แต่ลองดูนักกรรมของเราเนี่ย ขนาดกินยังมีความสุขเลยนะโอ้โห ว่าแต่แก มีความสุขอยู่คนเดียวเรียกใครเขากินบ้างหรือยังอ่ะเดี๋ยวกันเพลินเลยนะนักกรรมนะ ดูแกดิ ขนาดฝีมือแม่ขนาดเนี้ย ลองเป็นฝีมือเมียแกจะขนาดไหนล่ะนักกรรมเอ้ย ว่าอย่างนั้นอย่างนี้หันมาอีกทีแกเล่นจะหมดจานแล้วนะแกนะเนี่ยไวจริงๆเลย ก็สบายท้องแกไปอีกแล้วนะมือเนี่ยกับฝีมือแม่นะ
เป็นไงบ้าง
ยิ้ม
กับอาหารมื้อกลางวันของบ้านผม ฝีมือแม่นะ แน่นสิครับ ต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับผม ที่ มีมื้อกลางวันสเต็กหมูมาให้นี่ครับครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ